องมามึงมึงมึงได้ไปแล้วเดนมาร์กบัดนี้เดี๋ยว เอาไปเลยมา จะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนา
โอ้สุดยอด
ปี นี
เสียง้เออ
โถพี่ ไม่มีจะขาย
อื้อหื อ คนนี้ค่าตัวไม่แพงเท่าเสื้อแดง อ่ะต่อต่อต่อ
จะขายงัวขายควาย
อือหือ
พี่ก็อายคนเขาจะนินทา รักเจ้าก็รัก
นี่แหละค่ะนักร้องขึ้นบ้านใหม่ของคุณนายอ่ะสองคนนี่แหละค่ะ
รักเจ้าก็รักเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หอม ติ้งหลีกันดิ เฮ้ยดูแลว่า บ่แม่นมาวัดกับบ่ได้ใจนางเอียง
นักร้องคุณนายเดนมาร์ก
อืมอืมแน่
เสียงเพราะมาก
คือจังว่าพี่สร้างสูบยา
เท่เลยว่ะ เออมาเลยเว้ยก่อนนี่
เอามา ยำใจ
เออ
ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล
ถ่าย กูเป็นเดียวเลยบ่าย เว้ย
ย้อนลูกชายคนนี
ไม่เห็นดิ้นมา เบิ่งคนเดียว
อือหือ
้ ต้องยากน้ำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็น
ไงบ่เป็น
จักที
เออ
เห็นลูกชายบ้านเพิ่นดีแต่ลูกแม่ตี
เด็กเว้ย
บ่เข้าท่า
อือหือ
เอ้า
เป็นลูกผู้ชายแท้ๆ
อือหือ
เฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตา คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา
อืม
ขอน้ำตาล้างตีนให้แม
โอ้โห
่
มีค่ายด้วยนะ
จับมือหน่อยครับ
บักคำพ
นักร้องคนนี้
จับมือหน่อยครับจับมือหน่อย
านที่คนซาหยดน้ำตาลูก
ให้รางวัลนักร้องยัง
อืมอืมบ่ว่า
ทำให้ แค่ ใจแม่คงเจ็บหนัก
อืม ส่งไป
อือหื
เดนมาร์กด่วนเลย
ลูกมันชั่วคักที่ลืม
อ
อืม
ดูแล
จะท้ายไว้
เออ
บักโตปัญหา
ในที่ปอบมือ
อืม
คนเดิมสิเป็นคนดีแล้วด้วยแม่
อืม
บอกเสียงไหม
ตั้งใจลบเหตุที่กบบาดแผล สิบ่ให้แม่ เสียใจ
อือหือ
ขอสัญญาในน้ำตาแม่ ว่าต่อไปนี้ลูกสิตั้งใจ สิโต เป็นคน ดี
ลูกคอเยอะกว่าคุณนายเดนมาร์กโอ้โห เพราะเพราะ
นี่นี่เขาส่งไปแล้วไป
คิดเพลงเขาบอกว่าเขาร้องไม่ได้เพลงเดียวเขาต้องร้องได้หลายเพลงเขา